โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมไว้ที่ช่องลุงแซมเช่นเคยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสบายกันดีไหมฮะ ถ้าคุณเห็นปกคลิปก็จะรู้แล้วว่าวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอะไรใช่ไหมครับ คืองี้ครับผมเห็นในกลุ่มเจเนติกนะครับมีคนขอคำแนะนำกันเยอะพอสมควรเลยเรื่องของสวมใส่นะครับว่าเป็นยังไงต้องใส่แบบไหนมีงบเท่านี้จะได้ของอะไรบ้าง ถามว่าส่วนตัวเนี่ยผมเซียนเจเนติกขนาดนั้นไหมก็คงไม่ครับ แต่ผมคิดว่าความรู้ที่ผมพอมีเนี่ยน่าจะพอไกด์ผู้เล่นที่สนใจจะมาแว้นกับเราได้อยู่ โดย SaraRO ของเราในวันนี้ครับผมจะมาไกด์ของสวมใส่เจเนติกสาย Card Cannon เป็นหลักนะครับ โดยจะแบ่งของออกเป็น 3 tier นั่นก็คือ low tier mid tier แล้วก็ high tier นะครับทั้งนี้เนี่ยผมขอบอกก่อนเลยว่านี่เป็นของสวมใส่ของเจเนติกสาย Card Cannon เป็นหลักนะครับและความเห็นส่วนใหญ่ของคลิปนี้เนี่ยจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับยังไงถ้าไม่ตรงใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็อาจจะต้องขออภัยด้วยนะครับมาเริ่มกันทีละส่วนเลยครับ ในส่วน Upper Head Gear ครับ Low Tier เนี่ยผมให้ Biting l i w o r d นะครับหรือว่าเป็นหมวก l i w o r d ใหม่นั่นเองครับ เอาไว้เก็บเลเวลได้เพราะมีการดูดเลือดและ SP แล้วก็อีกใบก็จะเป็น Ship Captain Hat ครับซึ่งมันจะเป็นหมวกที่โจมตีไกล 7%ถือว่าแจ๋วมากถูกและคุ้มค่านะครับ และอีกใบคือหมวก All 5 ครับ Yggdrasil Herald Crown ครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับคนที่อยากทำ530 นะครับ mid tier ครับ ผมแนะนำว่าเอมิสเบเร่หรือหมวกแกะเนี่ย ใส่คู่ดาบฟ้าสักบวก8เนี่ย ราคาก็น่าจะแตะได้อยู่ราคาเสื้อทองหมวกแกะเนี่ยมันจะประมาณสัก 6-7 พันมั้ง แล้วก็ตีว่าไปบวก8ก็ประมาณสัก1,100นะครับ ก็ถือว่าเป็นหมวก cast ที่เพิ่มความแรงของ CC ได้ในราคาที่พอจับต้องได้นะครับ หรือว่าจะเป็นบวก9 Evil Marching Hat ก็ได้ครับ อันนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่เท่า Emis Beret ก็ตาม แต่ว่าข้อดีคือมันไม่ล็อกอาวุธครับ ถ้าเราใส่ Emis Beret เนี่ยมันต้องล็อกเป็นดาบฟ้าใช่ไหม หรืออย่างผมเนี่ยครับเลเวล175ผมก็จะใส่เป็นหมวกแลบครับ ตอนนี้ที่ผมใส่อยู่คือบวก8ก็คือเป็นราคาที่จับต้องได้ ถือว่าเป็น mid tier ไปแล้วกันนะครับ ซึ่งพอมาเป็น high tier เนี่ย ผมว่าเอมิสเบเร่ที่บวก10ถึง12เนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับ รวมถึงบวก12ถึง14 ของหมวกแลบเนี่ย อันนี้ของจริงเลยครับ ผมมองว่าช่วงที่ยังไม่170เนี่ย หมวกแกะช่วยได้เยอะอยู่ครับ แต่ข้อเสียคือมันต้อง combo กับดาบฟ้าเท่านั้น แต่หลังจากคุณเลเวล170ครับ คุณสามารถใส่หมวกแลบได้เนี่ย ผมว่าหมวกแลบก็แทนที่หมวกแกะได้อย่างดีเลยนะครับ ส่วน Middle Headgear ครับหรือว่าส่วนตาครับ low tier และ mid tier เนี่ยผมให้ Robo Eye นะ มันจะมีราคาสัก 400-600 บาทครับ ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ ส่วนใครที่อยากทำ530 เนี่ย ผมแนะนำว่าเป็น Bell Pigeon ก็ได้ หรือจะเป็น Black Devil Mask ก็ได้ครับผม ต่อมาครับ high tier เนี่ยคงหนีไม่พ้นเซราพิมครับ คือเรียกว่าของเทพครับอยากได้มาก คุณสมบัติของเซราพิมเนี่ยครับเมื่อ INT 120มันจะบวก ATK เยอะมากๆ ซึ่งเราใส่ CC ครับเราเน้น INT 120อยู่แล้ว จริงๆเนี่ยครับมันจะมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งคือ Cloud Tengu Mask ครับหรือว่าหน้ากากเทนงูเนี่ยผมว่ามันก็พอใช้ได้ครับ แต่ว่าเงื่อนไขคือมันต้องอัพ strength 108ถึง120เงี้ยผมว่ามันเยอะไปหน่อย อย่างผมที่เล่นเจเนติกสาย Card Cannon เนี่ยผมจับ strength แค่100ไงผมไม่ได้อัพเยอะขนาดนั้น ถ้าจะเอา strength 120มันก็ดูเยอะไป หรือจะเอา108มันก็ดูไม่สุดหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครแบบเป็นสายล่าบอสลงบอสก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าจะซื้อเทนงูมาบางทีเพิ่มตังค์อีกสักหน่อยหนึ่งแล้วไปใส่เซราพิมดีกว่า ส่วน Lower Head Gear ครับ Low Tier และ Mid Tier เนี่ยผมแนะนำ3ตัวคือปากปลาทองครับสำหรับคนที่ต้องการ530และ ATK นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเทนงุสกอร์ครับอันนี้เนี่ยเป็นไอเทมเอาไว้ดูดเลือดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือปากหนอนนะครับในกรณีที่คุณใส่คู่กับมัฟหนอนถือว่าดีเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยปากหนอนเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วประมาณ 2,000ถึง2,500 ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าราคาไม่แรงมากแล้ว High Tier ครับคือผมรู้สึกว่า High Tier เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีของที่เตะตาผมเท่าไหร่นะครับ คือถ้าจะบอกว่าม็อบเนี่ยมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมเน้นที่ CC ไงผมไม่ได้เน้นที่ AD ถูกปะคือการใส่ม็อบครับตรงตาเนี่ยคุณต้องใส่แว่นตาดำครับและสิ่งที่มันได้เนี่ยมันเป็นค่า MATK ซึ่งเหมาะกับสาย AD มากกว่า CC ครับ มาต่อที่ส่วน Armor หรือส่วนเกราะครับผม Low Tier เนี่ยคงเป็นเซตฟรีครับพอใช้ได้ยาวๆอย่าง130 140 เลย ไม่งั้นก็เป็นเสื้อโอลินครับ จะทำให้เราได้ CC แบบไม่สะดุดนั่นเองนะครับ แบบ mid tier ครับผมแนะนำเป็นคาฟ้ายูนิฟอร์มครับออฟชาโดหรือ Holy ก็ได้แล้วก็มี INT ติดมาด้วยนะครับ อยากให้เป็นบวก 9 เพราะว่ายิ่งบวกเยอะมันยิ่งได้เลือดด้วยครับ หรือถ้าไม่งั้นก็เป็น Excellent Suit นะครับออฟ Strength ATK ATK หรือว่าจะเป็นแบบ Unfrozen Strength ATK อะไรก็แล้วแต่แต่ผมมองว่าถ้าเป็น Strength ATK ATK เนี่ยซื้อง่ายขายคล่องอยู่ดูว่าคุ้มสมราคาดีนะครับส่วน High Tier นี่ครับผมแนะนำแค่ 2 ตัวครับนั่นก็คือเสื้อ Dex นะครับบวก9ถึงบวก12ครับออฟตีไกล5ขึ้นไปหมายถึงว่าคือถ้าเป็นตีไกล2ช่องได้ก็ยิ่งดีโคตรเอานะครับ อีกตัวที่แนะนำคือบวก11 Factory Robe ครับแล้วก็เอาเป็น Dex 22 หรือ Dex 33 ก็ได้นะครับแล้วก็ตีบวกให้ถึง option ของมันครับมันก็จะแรงพอสมควรเลย มาส่วน muff ครับ low tier เนี่ยผมแนะนำเป็นเซตฟรีครับ ไม่งั้นก็ muff หนอนแบบ off dex dex special dex ไม่ก็ dex int special int อะไรเงี้ยให้มันเป็นแบบ dex int dex int ประมาณนี้เพราะว่าสกิล CC เราเนี่ยคิดค่า int เป็นหลักนะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยใส่เป็นบัตรอยู่แล้วนะครับ mid tier ครับผมแนะนำ3ตัวคือ muff Excellent ครับ off ATK 3 ช่องเลยนะครับอันนี้พอใส่คู่กับเสื้อ Excellent ตัวเมื่อกี้ก็จะทำให้เราได้โบนัสเพิ่มด้วยนะครับเป็นลด delay เพิ่มเลือดอะไรเงี้ยครับอีกตัวหนึ่งที่แนะนำคือกระเป๋าพึ่งบวก9ครับอันนี้เนี่ยถ้าใครเล่นกิจกรรมปั้นตัวใครแล้วก็จะมีบวก9กันหมดแล้วเนาะคงไม่ต้องบอกว่ากระเป๋าพึ่งบวก9เนี่ยมัน full option แค่ไหนนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งคงเป็นปีกดำบวก9ครับ off EA 433 421 อะไรก็ให้มันเยอะๆไว้ครับ ใส่การ์ดเป็นบัตรแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นการดึง damage EA ได้เยอะมากๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของ mid tier เลยนะครับ แต่ลืมว่า EA ต้องเยอะๆนะครับ เป็นไม่ได้ก็คือ 433 นะครับ หาให้ได้คือแรงจริงๆนะครับ ส่วน high tier เนี่ยผมขอยกให้ muff นี้ muff เดียวคือบวก10 หรือบวก12 subject cape range ครับ คือถ้าบวก10เนี่ยครับมันจะได้ตีไกล10 เปอร์ครับ CC แรงขึ้นอีก 10 เปอร์นะครับถ้าใส่คู่กับหมวกแลบนะ แต่ถ้าจะให้สุดเนี่ยครับมันต้องบวก 12 มันถึงจะสมกับคำว่า high tier นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณมีงบถึงเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนไปใส่ Raven of Tom ที่ส่วนตาได้นะครับเพื่อเอา combo ตีไกล7เปอร์ด้วย แต่ถามผมว่ามันคุ้มไหม ผมมองว่า Raven of Tom เนี่ยไม่ค่อยคุ้มถ้าเทียบกับเซราพิมนะ อย่าง stat ผมใช่ว่า Strength 100 Int 120 Dex 120 Vit 90เนี่ยไม่มีอะไรที่แบบน่าสนใจสำหรับอีกาเลยหมายถึงว่าคุณสมบัติที่ได้จากการใส่อีกาดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่อันว่าถ้าคุณมี muff ตัวนี้บวก12ครับอีกาก็น่าใส่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าคุณรวยแบบมหาศาลไปสุดตาดเนี่ยผมมองว่าคุณจะใส่เซราพิมก็ได้ครับ ส่วนเท้าครับแบบ low tier เนี่ยผมให้เป็นเซตฟรีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเซตฟรีพอใส่ครบทุกส่วนเนี่ยมันจะบวกคุณสมบัติเยอะมากทั้งเลือดทั้งกันธาตุทั้งลด fix cast ลดไล่ลดอะไรลดไปเยอะไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าอยากสุดขึ้นหน่อยครับต้องไปของ mid tier ครับนั่นคือใส่บวก9 Temporal Dex Boots ครับ เอาแบบที่มีรูนะครับ คือถามว่าเอาแบบไม่มีรูแล้วออฟได้ไหมมันก็ได้ครับ แต่คือเดี๋ยวนี้ไอ้รองเท้า temp แบบมีรูมันไม่แพงแล้วไง แล้วยิ่งใบบวก9มันก็ยิ่งไม่แพง อย่างเซิร์ฟผมเล่นเซิร์ฟทอมันก็แค่1,000เดียวอ่ะ ก็ไหนๆก็จะมาแล้วก็มาให้สุดครับ ก็คือ Temporal Dex บวก9 รู Off EA Bear Power ครับ จริงๆเนี่ยจะเป็น Anaway Magic ก็ได้นะครับเผื่อเอาไว้ใส่วอลเล่นใส่ Hell Pan เนี่ยยังพอได้ แต่ถ้าเน้นแบบลงดันเนี่ยผมว่ายังไง Bear Power ก็ดีกว่า ส่วน Lucky Day ก็ไม่ได้แย่ครับ คือถ้ามีก็ใช้ได้ อย่างที่ผมบอกคือถ้าจะให้สุดเนี่ยมันก็ต้อง Bear Power ครับ ส่วนการ์ดเนี่ยแล้วแต่คนเลยนะครับ บางคนอาจจะใส่ Witches Cookie ครับ หรือว่าจะเป็นไฟล็อกก็ได้ คือถ้าบวก9ใส่ไฟล็อกมันก็ได้ Strength 2แล้วก็ได้เลือดใช่ไหมอย่างผมอะเลือกใช้เป็นไฟล็อกเพราะว่า เน้นเลือดด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับรองเท้า high tier เนี่ยสำหรับผมมันยังไม่มีอะไรเตะตานะ Temporal Boot ที่เป็นรูเนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นของ high tier เพราะว่ามันค่อนข้างหายาก แต่ตอนนี้มันคือมันหาง่าย เพราะฉะนั้น high tier สำหรับผมตอนนี้คือยังไม่มี ส่วนประดับครับแบบ low tier เนี่ยผมยังคงให้เซตฟรีเหมือนกันครับ มันจะมีประดับอยู่ข้างหนึ่งของเซตฟรีใช่ไหมที่ว่าใส่แล้วลดลายได้ ในกรณีที่คุณมีแหวน175ด้วยเนี่ยก็จะดีเหมือนกันนะครับเป็นของดีที่ใส่คู่กับเท้า temp เลย ถ้าไม่มีทั้ง 2 ชิ้นนี้ ผมแนะนำว่าบาโกะสองข้างก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ อีกชิ้นหนึ่งที่ผมแนะนำคือ Pendant of Maelstrom ครับกับ Angel Egg ครับ ตอนนี้ 2 ชิ้นนี้ราคาไม่แพงแล้วนะครับ เป็นไอเทมรุ่นเก่าๆดึกดำบรรพ์เลยก็คือ Digest Ring ครับ ได้ INT 3มีรูนะครับ แล้วก็มีสกิลมุดดินด้วย แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจแต่ผมก็ไม่เคยใช้นะ นั่นก็คือเป็นเซต Broken Ship ครับ ใส่ 2 ข้างคุณจะได้ Strength 12 หน่วยแล้วก็ INT 12 หน่วยบ้างแล้วมีรูด้วยนะสำหรับ tier ที่สูงกว่านี้เนี่ยก็คงต้องเป็น Fallen Angel Tear ครับซึ่งมันได้ ATK MATK อะไรเยอะมากมหาศาลนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมีของที่แรงกว่านี้ แต่มันจะอยู่ใน patch อนาคตนะครับซึ่งเป็น patch 17.1 อะไรประมาณนั้นน่ะไอ้ King Smith อะไรสักอย่างนะผมไม่นั่งอ่านละเดี๋ยวถ้ามันมีมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องเกียร์ให้ฟังกันที่หลังอีกทีนะครับ ส่วนโล่ครับแบบ low tier เนี่ยไม่มีในใจเลยครับ mid tier ครับผมให้เป็นโล่วาใส่กัสคาลิเบิร์กนะครับจะบวก7บวก9ก็ได้นะครับโล่เนี่ยครับเราจะมาหนักตรง high tier ครับสำหรับ patch ตอนนี้ครับผมให้แค่โล่กระต่ายกับโล่บัตตี้ไนท์ครับตีบวกสูงๆครับใส่การ์ดคาลิสเบิร์กไนท์หรือไม่ก็บิโจก็ได้ครับอยู่ที่ว่าอาวุธคุณจะใส่การ์ดอะไร ส่วนอาวุธครับแบบ low tier เนี่ยผมให้กระบองเวล100ครับถือว่าเป็นไอเทมที่ใช้เก็บเวลได้ยาวๆนะครับบางคนเก็บยัน175เลยก็มีข้อเสียเดียวของกระบองเวล100คือคุณขายไม่ได้ครับสมมติถ้าคุณเอาไปบวก10ได้ใส่การ์ดว่าขาวมันก็เป็นเหมือนของติด ID ไม่ใช่ติด ID ติดตัวไปอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าใส่คลังไม่ได้ด้วย ยังไงเราย้ายมาที่ mid tier เลยครับ mid tier เนี่ยผมให้ดาบฟ้าดาบแดงครับบวกเยอะๆใส่ออฟ EA แบบสัก5สัก6อะไรเงี้ยครับถือว่าแจ๋วมากหรือถ้าคุณไม่ชอบดาบฟ้าดาบแดงนะครับเลิกที่จะไม่ใส่โล่ก็ไปใส่บวก12บวก13 Hurricane Fury ก็ได้ครับออฟ EA หนาๆเช่น 5 5 5 หรือ 5 6 แล้วก็มันจะมีอีกไอเทมหนึ่งเป็น Robot Arm นะครับ อันนี้เนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ ถ้าคุณสามารถออฟได้ตรงกับมอนที่คุณจะไปเก็บนะครับ หรือไม่งั้นก็เอาแบบ worldwide เลยก็บวก 15 กระบอง Crimson ซึ่งราคาก็ไม่ได้แรงมากแล้วนะครับ เรื่องธาตุไม่สำคัญเพราะว่าอย่างที่รู้กันคือ CC คิดธาตุแค่ตามลูกบอลนะครับ ไม่คิดธาตุที่อาวุธ ส่วน high tier ครับ ผมยกให้บวก 11 Red Lotus เท่านั้นครับ เดี๋ยวอนาคตมันจะมีกระบอง OS กระบองอะไรสักอย่างเนี่ยมาตบอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ครับสำหรับ patch ตอนนี้บวก 11 Red Lotus 2 ม้าขาวหรือว่า 1 ม้าขาว 1 ม้าดำ น่าจะเป็นตัว top tier แล้วของอาวุธ และไม่ต้องกลัวว่าของ patch จะตบนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะมีการอัปเกรดขั้นของอาวุธด้วยนะฮะผมมองว่าเรากำเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยลงทุนกับอาวุธ Genetic ไปเลยเนี่ยมันก็คุ้มค่าครับเพราะว่ามันก็ใช้ได้ยาวนะครับอย่างผมเนี่ยบวกแหละผมแค่บวก8อ่ะแล้วก็มีแค่เสื้อ DEX บวก6อ่ะผมยิงแบบในโอกาสแบบ 200,000 กว่าเลยอ่ะคือมันแรงมากนะอันนี้คือของไม่ full นะคือแบบยังขาดอีกเยอะเลยอะ มาถึงช่อง Shadow ครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มองว่าคอร์สฟ้าเนี่ยดูไม่ค่อยเหมาะสมกับ Genetic เท่าไหร่นะครับคือถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปดูว่า Genetic มันคิด Card Cannon ยังไงครับคือการเจาะเกราะของคอร์สฟ้าเนี่ยไม่ค่อยมีผลกับเจเนอยู่แล้วนะครับแต่ก็คือถ้าเป็น low tier เนี่ยยังไงก็คงต้องเป็นคอร์สฟ้าครับคอร์สส่วนหัวส่วนปากส่วนมัฟเนี่ยครับก็คงต้องออฟ Creator กับ Genetic นั่นแหละครับส่วนตาเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น off range นะครับเพราะว่าออฟส่วนตาของ Genetic ดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่มาที่ mid tier ครับคอร์สส่วนหัวส่วนตาส่วนปากส่วนมัฟเนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าคอร์สที่เหลือต้องเป็นคอร์สอาชีพเจเนเท่านั้นครับเพราะว่า1คือได้เจาะเกาะซึ่งก็ไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่ามันได้ all stat 10แล้วก็เลือดอีกเยอะเลยผมมองว่าเราเล่นสาย Cast Cannon เนี่ย stat มันสำคัญครับเพราะว่าค่า INT ของ patch เราตอนนี้ยังส่งผลต่อความแรงของ Cast Cannon เยอะอยู่นะครับทำให้ all stat 10มันดูส่งผลเยอะเผลอๆก็ทำไรหลอดได้ด้วยและ high tier ครับมี 2 แบบให้เลือกครับอย่างแรกคือเซต Genetic นี่แหละครับแต่ว่ามี off stat เข้าไปด้วยนะครับอย่างเช่น มือ Genetic off INT นะครับแล้วก็รองเท้า off INT เสื้อ off INT อะไรอย่างเงี้ยนะครับประดับ off DEX มันจะเพิ่มความโหดให้ไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ราคาก็สูงตามไปด้วยนะครับจากที่แบบกำตังแค่1,500เนี่ยได้เซตเจนีทั้งเซตใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นแบบมี stat ด้วยเนี่ย1,500เผลอๆยังไม่สักชิ้นเลยเพราะขายกันโหดมากราคาหรือไม่งั้นครับถ้าไม่อยากใส่เซตเจนีใช่ไหมครับคุณก็ต้องมาใส่อย่างนี้ครับเสื้อโล่เท้าเนี่ยครับให้ใส่เป็นเซต physical ครับหาออฟตีไกลเยอะๆประดับเนี่ยผมมีให้2แบบคือ1คือใส่ประดับ DEX หรือไม่งั้นนะครับคุณก็ต้องใส่บวก10 Almighty 2ข้างครับโอ้อันนี้คือเรียกว่าโคตร full ของความแรงแล้วนะแล้วส่วนมือก็ไปใส่แบบว่าบวก10 Enchant Force Shadow ก็ได้นะครับเนี่ยคือของสุดจริงๆของ Shadow ของเจเนแล้วนะครับยังไงนะครับของทุกชิ้นที่ผมแนะนำเนี่ยมันก็ต้องดูราคาตามกระเป๋าเงินที่คุณมีด้วยคุณมีงบเท่าไหร่คุณลองกระจายงบดูว่าควรทุ่มเทไปที่ส่วนไหนลองบริหารงบดูครับแล้วมันจะทำให้การเล่น Genetic ของคุณนะครับสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่คงเป็นทั้งหมดทั้งมวลของ SaraRO ของเราในวันนี้นะครับไกด์ที่ผมทำรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นที่กำลังมองหาของสวมใส่ Genetic อย่างแน่นอนนะครับยังไงถ้าคุณมีของสวมใส่ที่คิดว่าดีกว่านะครับแต่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและอย่าลืมว่าถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ part หน้า part ไหนเราจะทำอะไรกันต่อกด subscribe รอติดตาม part ต่อไปได้เลยครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมกินช้อนร้อนล้างกลางมือสวัสดีครับ
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose.